คุณเคยสังเกตไหมว่า บางวันทั้งวันที่ดูธรรมดา แต่ใจวุ่นไปหมด เหนื่อยแบบจับต้องไม่ได้ เหมือนมีแรงดึงทางความคิด ดึงจิตให้ไปไกลจากปัจจุบัน เราไม่ได้ขาดเวลา แต่เราขาดการกลับมาที่ปัจจุบัน เริ่มต้นด้วยภาพง่ายๆ เมื่อเช้าที่เร่งรีบ ล้างหน้า ใส่รองเท้าแล้วออกจากบ้าน ในห้วงเวลาสั้นๆ หลายคนคิดถึงงานที่ยังไม่เสร็จ เรื่องที่จะเกิดขึ้นในที่ทำงาน หรือคำพูดที่คนเมื่อวานพูดไว้ ใจวิ่งไปไกลกว่าก้าวที่เท้าก้าวออกไป นี่คือสภาวะที่สติถูกปล่อยให้หลุดลอย ความสงบจึงหายไป สติไม่ใช่เรื่องใหญ่โตที่ต้องนั่งใต้ต้นไผ่เป็นวัน สติคือการรู้ตัวในสิ่งเล็กๆ ในชีวิตประจำวัน การรู้ว่าใจคิดอะไร ฝึกให้กลับมาอยู่กับลมหายใจ กับร่างกาย กับสิ่งที่กำลังทำ ความสงบเริ่มจากสิ่งเล็กน้อยที่ทำซ้ำๆ จนกลายเป็นนิสัย ลองกลับมาดูตัวอย่างไกลตัว คนหนึ่งต้องเดินทางจากบ้านไปทำงานทุกเช้า แทบไม่เคยมองท้องฟ้า เขาจับมือถือตั้งแต่ประตูออกจนถึงที่จอดรถ หายใจสั้น ไม่มีเวลาให้ตัวเอง วันหนึ่ง เขาหยุดมือถือก่อนออกจากบ้าน หายใจช้าๆ สักสามครั้ง มองขึ้นฟ้าเห็นเมฆบางๆ เท่านี้ก็รู้สึกว่าโลกไม่เร่งรีบเท่าที่เขาเคยคิด นี่คือพลังของสติในเชิงปฏิบัติ เรื่องเล่าเพื่อเข้าใจลึกขึ้น มีผู้หญิงคนหนึ่งทำงานบ้านและดูแลคนในครอบครัวตลอดทั้งวัน หลายเรื่องเล็กๆ ผสมรวมจนกลายเป็นความอัดอั้น เธอคิดว่าเหตุผลที่เธอเหนื่อยคือภาระหน้าที่ที่หนัก แต่เมื่อเธอเริ่มฝึกสติระหว่างทำงานบ้าน เช่น รู้สึกการวางมือบนจาน รู้สึกเสียงน้ำไหล รู้สึกลมหายใจขณะกวาดบ้าน เธอพบว่าความหนักค่อยๆ เบาลง เพราะสติทำให้เธอแยกความรู้สึกจริงกับความคิดที่เติมความทุกข์เข้าไป เทคนิคปฏิบัติทำได้ทันที หายใจเป็นสมอ เมื่อรู้สึกวุ่นให้หยุดสักครู่ หายใจเข้า สัมผัสลมเข้าอกนับ 1 หายใจออกนับ 2 ทำช้าๆ สามรอบ ความรู้สึกตัวกลับมา ลมหายใจเป็นสมอที่ไม่เคลื่อนไหวไปกับความคิด การทำงานหนึ่งอย่างจนจบ ให้ตั้งใจทำงานชิ้นเดียวในช่วงเวลา 15-25 นาที ปิดแจ้งเตือนมือถือ ถ้าจิตหลุดกลับมาด้วยความอ่อนโยนแล้วเริ่มใหม่ การทำงานแบบนี้ช่วยให้สมองไม่เหนื่อยกับการสลับงานบ่อยๆ วิธีตั้งใจทำกิจวัตรเล็กๆ ขณะล้างจานให้รู้ลมหายใจ รู้สัมผัสน้ำบนมือ รู้เสียงฟอง แล้วจดจำความรู้สึกนี้เหมือนการฝึกสติแบบง่ายๆ ขณะเดินให้รู้เท้าสัมผัสพื้น ขณะกินให้รู้รสชาติและเนื้อสัมผัส สิ่งเล็กน้อยรวมกันช่วยสร้างความสงบ การตั้งคำถามใจดี เมื่อคิดวนให้ถามตัวเองว่า สิ่งนี้เป็นเรื่องจริงที่ต้องแก้ตอนนี้ หรือเป็นความคิดที่ยังก่อความวิตก ให้บอกตัวเองว่า ขอเก็บไว้ก่อน แล้วกลับมาทำสิ่งที่อยู่ตรงหน้า วิธีการนี้ไม่ใช่การหนีปัญหา แต่เป็นการเก็บพลังไว้เพื่อการแก้ปัญหาเมื่อถึงเวลาเหมาะสม การวางและปล่อยทีละน้อย ไม่ต้องพยายามปล่อยทุกอย่างพร้อมกัน เริ่มจากเรื่องเล็ก เช่นคำตำหนิที่ผ่านหูไป หรือความคาดหวังเล็กๆ เมื่อทำได้แล้วข้อใหญ่จะง่ายขึ้น การปล่อยไม่ได้หมายความว่าลืม แต่หมายความว่ารับรู้แล้วไม่ยึดถือ เมตตาต่อตัวเอง เวลาที่รู้สึกว่าทำไม่ได้ หรือใจไม่สงบ อย่าตำหนิตัวเอง ให้พูดกับตัวเองด้วยความอ่อนโยน เหมือนพูดกับคนที่เราห่วงใย การให้เมตตาตัวเองเป็นการให้พื้นที่ให้สติได้เติบโต นิทานสั้นเพื่อสะท้อน ครั้งหนึ่ง มีคนสองคนข้ามสะพาน คนหนึ่งถือสัมภาระหนักและคอยกังวลว่าถ้าทำร่วงจะมีคนตำหนิ อีกคนถือของเล็กๆ แล้วเดินด้วยความมั่นใจ เมื่อถึงฝั่ง คนแรกยังคงคำนึงถึงสัมภาระที่อาจตกอยู่ ทั้งที่วางมันลงแล้วตั้งแต่ข้ามสะพาน นิทานนี้ชี้ให้เห็นว่า ความกังวลบางอย่างถูกยึดไว้ทั้งที่สถานการณ์เปลี่ยนไปนานแล้ว การฝึกในแต่ละวัน เลือกเวลาสั้นๆ 2 ช่วงในวัน เช่น เช้าและค่ำ เช้าอาจเป็นการหายใจ3 ครั้งให้รู้ตัวก่อนออกจากบ้าน ค่ำอาจเป็นการเขียนบันทึกสั้นๆ ว่าวันนี้แบกอะไรไว้ แล้วเลือกเรื่องเดียวที่จะวางก่อนนอน ทำซ้ำสัปดาห์ละครั้งแล้วเพิ่มความต่อเนื่อง บทสรุปและคำเชิญ สติไม่ได้เกิดจากการพยายามหนักหน่วง แต่เกิดจากการสังเกตและกลับมาที่ปัจจุบันบ่อยๆ ชีวิตจะไม่เรียบง่ายขึ้นเพราะโลกเปลี่ยน จะเบาลงเมื่อเราเปลี่ยนวิธีแบกของในใจ ขอให้ลองเลือกวิธีปฏิบัติหนึ่งอย่างในสัปดาห์นี้ แล้วสังเกตว่าจิตเริ่มสงบขึ้นอย่างไร การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ เมื่อรวมกันจะกลายเป็นการเปลี่ยนแปลงใหญ่ที่ใจต้องการ